ตอนนี้พวกเรานะฮะทั้งหมดเนี่ยสี่คนเนี่ยก็มาอยู่ที่สภากาชาดไทยแล้วล่ะครับผม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแหมบังเอิญจริงๆระหว่างที่เรารอถ่ายทำรายการอยู่
ใช่ ฟุกจริง
นะฮะ เจอน้องคนหนึ่งน่ารักมากๆเลย ขอสัมภาษณ์หน่อยดีกว่าว่าชื่ออะไรครับ
ชื่อชิงชิงค่ะ
มาทำอะไรที่นี่ครับ
มาบริจาคเลือดค่ะ
แล้วเป็นยังไงบริจาคได้ไหม
ไม่ได้อะ
เพราะอะไรอ่ะวันนี้ตั้งใจมา
เพราะว่าประกอบไปสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ พอไปถึงพี่ก็บอกน้องชั่งน้ำหนักหน่อยให้พี่ดูหน่อย เห็นบางๆก็พอไปชั่งปุ๊บหนูบอก
เออ
สี่สิบห้า พี่หนูจำได้หนูชั่งที่บ้านลองชั่งที่นี่ดู สี่สิบสี่จุดหนึ่ง
สี่สิบสี่จุดหนึ่ง อ๋อคือการทำดีเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็แบบว่าต้องเตรียมตัวมาด้วยสำหรับการบริจาคเลือดยินดีได้จากน้องฉิงฉิงนะครับหวังว่าเทปต่อไปของ เอส พี วัน Club เราจะได้ไปร่วมกิจกรรมกันถ้าอยากเจอน้องเขาเนี่ยก็ต้องติดตามให้ดีแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับน้องชิงชิงครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ากลับมาที่คุณยุ้ยบ้างดีกว่านะฮะเมื่อกี้เนี่ยเราก็ได้มีการพูดคุยกันไปแล้วในเบรกที่แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในช่วงซุปเปอร์คาร์ทำดีครับผมนะฮะและเราก็อยู่ที่สภากาชาดไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราจะพาคุณยุ้ยเนี่ยไปทำดีกับเรานั่นคือการบริจาคเลือดนั่นเอง
ค่ะ ค่ะ
พร้อมหรือยังครับยุ้ย
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วใช่ไหมฮะถ้าเกิดพร้อมแล้วไปบริจาคเลือดกันเลยดีกว่าครับไป
ค่ะ
yes
ตามมาเลยค่ะ
ลุย
ใจจริงเนี่ยอยากจะบริจาคนะฮะเพราะไหนๆก็มาทำรายการแล้วเนี่ยก็แต่ว่าพอดีไม่สบายครับวันก่อนจะตาอักเสบครับผมนะฮะโดนยาแก้อักเสบไปนะฮะพุ่งยิงครับพุ่งยิงรับประทาน จากรายการนี้มากๆหน่อยก็เลยอดบริจาคไปวันนี้ไม่เป็นไรวันนี้เราให้แขกรับเชิญเรามาทำความดีแล้วกันนะฮะ
Come on, you have to get onto the dance floor. Sky is the music you came here to enjoy for. Keep your body skanking, we like playing loud. Get your knees onto the floor, step right out. Don't tell us you have lost your brand new dancing shoes. Sky's the rhythm you have to dance, even if you've got the blues. From north to south, from east to west, from head to toe, you feel that.
นะหลังจากที่เราได้ผ่านกระบวนการนะฮะไม่ว่าจะเป็นการกรอกแบบฟอร์มนะฮะจนถึงวัดความดันจนไปถึงไปหาคุณหมอและเจาะเลือดดูแล้วว่าสามารถบริจาคเลือดได้หรือเปล่าปรากฏว่าก็ผ่านฉลุยทุกขั้นตอนนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย คุณยุ้ยของเราอยู่บนเตียงแล้วนะฮะก็เดี๋ยวมาลุ้นกันแล้วกันว่าสีหน้าจะเป็นยังไงฮะระหว่างที่เลือดเนี่ยออกจากร่างกายบอกแล้วไงว่ารายการเราเนี่ยเสียวนะครั้งนี้มาเสียเลือดเสียเนื้อแต่ว่า มีสิ่งดีๆกลับไปแน่นอนครับผมนะฮะ
You can feel it pulsating through your veins. Ska's the rhythm you have to dance if the blues remains. From north to south, from east to west, from head to toe, you feel that this is ska.
ก็อยากให้หลายๆคนเนี่ยมาบริจาคเลือดนะถ้าเกิดผมไม่ได้แบบว่าติดรับประทานยาแก้อักเสบเนี่ยก็คงจะบริจาคได้แล้วแต่ว่าคราวหน้าเนี่ยผมจะบริจาคเองเลยสัญญาครับ
More ska, ska.
เอาละฮะหลังจากที่เราบริจาคเลือดกันเสร็จนะฮะก็
ค่ะ
ต้องให้ผู้ที่บริจาคเนี่ยมาพักรับประทานน้ำขนมปังครับ
ค่ะ
อร่อยฮะ
ค่ะ
ถามว่าบริจาคไหมไม่เลยฮะ
แล้วก็
ตลกรับประทานอย่างเดียวครับพวกผมเนี่ย
พวกเราชาว เอส พี วัน นั้นมาทำดีกันนะเสร็จแล้วครับ วันนี้ดีใจที่สุดเลยได้บริจาคเลือดแล้วเป็นลมแล้วครับ
ค่ะ อะไร
เอาละฮะ
เกี่ยวอะไรกันนะคะ
หลังจากที่คุณยุ้ยไปบริจาคเลือดมานะฮะขอให้พูดความรู้สึกหน่อยแล้วก็อยากให้เชิญชวนใครที่อยากจะทำความดีมาทำความดีแบบคุณยุ้ยอะครับผม
ค่ะ ก็รู้สึกภูมิใจนะคะที่ได้มีโอกาสช่วยเหลือผู้ป่วย
อืม
ที่ป่วย แล้วก็ต้องการกำลังใจ ต้องการใครสักคนนะคะที่เข้ามาช่วยชีวิตเขาค่ะ
เออ
การเลือดด้วย
ใช่ต้องการเลือดขาดเลือดเออ
ค่ะ ต้องการเลือดค่ะและยุ้ยก็ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ยุ้ยสามารถช่วยเขาได้ ยุ้ยรู้สึกยุ้ยภูมิใจมาก
อ่ะอย่างนี้ผมสรุปให้เลยแล้วกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยทำความดีเป็นเรื่องที่แบบว่าคิดง่ายๆคิดปุ๊บทำปั๊บไปเลยนะฮะแล้วก็อย่างหลายๆคนเนี่ยกลัวเข็มกันกลัวเจ็บกัน
ใช่ค่ะ
ใช่
ฮะ
ค่ะ
ยุ้ยเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆครับก็พิสูจน์แล้วว่าไม่ได้เจ็บเลยด้วยความภาคภูมิใจกลับไปบ้านด้วยนะครับผมพี่เชฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ
สาระของรายการอันน้อยนิดของเราเนี่ยเราว่าผ่านไปเลยดีไหมเพราะช่วงหน้าเนี่ยซุปเปอร์คาร์พาเที่ยวของเราเนี่ยมีหญิง
ใช่
ค่ะ
สาวรออยู่พี่
สี่ คน
สี่คนเลยเพียบมากเลย
โอ้โห
นะฮะแต่ละคนจะเซ็กซี่นะฮะเรามีเน็ตไอดอลด้วยนะพี่สี่สาวนั้นเนี่ย
ค่ะ
ไอ้ทำดีเนี่ยพอละนะ
ครับ
ค่ะ
เราไปทำอย่างอื่นที่มันไม่ดีดีกว่า
เออยุ้ยอยากไปไหมอยากไปไหม
ไปร้านทองไหมคะเอ๊ยยุ้ยยุ้ยก็อยากไปนะคะ
อ่าถ้าอยากไปเดี๋ยวเราไปที่สยามพาร์คซิตี้ครับผมไป
ค่ะ
But wait, it was ninety-nine cents. Copping and washing it, about to go and get some compliments. Passing up on those moccasins, someone else has been walking.